สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายที่กำลังรอติดตามชม เอ่อ ช่องของพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่อยู่ครับ ก็ขอขอบคุณท่านพี่ท่านทั้งหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนี่แหละที่ติดตามมาตลอดบ่เคยพลาดทุกคลิปนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆ ติดตามแล้วก็กดไลค์กด ติดตามให้ตลอดก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ขอขอบคุณ YouTube สกอนนะครับที่ให้เปิดโอกาสให้พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่นี่ ได้นำรายการ อาหารต่างๆได้นำเสนอพ่อแม่พี่น้องที่ ก็สิว่า เฮ็ดบ่เป็นหรือว่าเฮ็ดเป็นแล้วก็ตามนะครับเบิ่ง อีกแบบแบบหนึ่งตามสไตล์ของพ่อใหญ่อ้วน นะครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังวะติ มื้อนี้ก็เป็นปลาแดกบองครับปลาแดกบองนะครับปลาแดกบองอีกสูตรสูตรหนึ่งนะครับถามว่าสูตรนี้แซ่บบ่ก็แซ่บคือกันครับเนี่ยครับปลาแดกปลาร้าธรรมดานี่ครับเป็นบ่ปลาแดก ปลาแดกตอนปลาหยังก็ได้ครับปลากี้เดิดปลาเข็งปลาคอปลาดุกได้หมดแหละครับแล้วแต่เฮาสิหาได้อันนี้ก็สิเป็น ก็สิส่วนมากก็สิเป็นปลากระเดิดนะครับอันนี้คือปลาร้า ปลาแดกอันนี้ผมสับแล้วครับเนี่ยหลังจากนั้นผมก็สับนี่สับแล้วแล้วเตรียมไว้แล้ว ที่นี่ส่วนประกอบของเพิ่นมีอย่างแน่ล่ะบัดนี้ ปลาแดกบองสูตรนี้ก็มีมะขามเปียกครับนี่เห็นปะ อันนี้ก็คือมะขามเปียก อันนี้ก็ พริกครับ พริกแห้งพริกขั่วนี่แหละ พริกป่นพริกขั่วเฮานี่แหละอันนี้กระเทียมครับนี่กระเทียมอันนี้หอม หอมแดงซอยแล้วเด้อครับเด้อหอมแดง อันนี้ใบมะกรูดใบมะกรูดซอยครับ อันนี้ตะไคร่ครับตะไคร่ซอยเบิ่งเด้อครับเด้ออันนี้ อันนี้ก็เป็นข่าครับข่า เรานี่ก็ใบมะกรูดเอ้าพอที่ถามใบมะกรูดนี่คือใส่หลายแท้แต่เบิ่งครับเพราะว่านี่อันนี้สิไปขั่วครับ อย่างอื่นอันนี้ก็ใส่สด อันนี้ถ้าใส่ขั่วอันนี้ถ้าใส่สดครับนี่ อันนี้ก็ใส่ขั่ว เอ่อเครื่องทั้งหมดเนี่ย พอยังอ้วนแล้วก็สิเอาไปขั่ว นะครับเครื่องทั้งหมดนี่แหละก็สิเอาไปขั่ว ขั่ว กระเทียม หอมแดงตะไคร่ ข่าแล้วก็ใบมะกรูดใส่น้ำกันนะครับ ขั่วให้สุกขั่วให้หอมนะครับ ตามธรรมดาแล้วทางบ้านเฮาเนี่ยถ้ามีเตาถ่านถ้ามีก่อไฟเอง ก็คือ เสียบเสียบเสียบไม้แล้วก็ย่างไฟน่ะก็ดีครับก็หอมดีคือกัน แบบนั้นก็ได้แต่ว่า อันนี้มีแต่เตาแก๊สถ้ามีแต่เตาแก๊สก็คืออาศัยว่าซอยดีๆซอยแล้วก็ ขั่วเอาก็หอมคือกันแหละครับบ่เป็นหยังดอก หอมคือกันถ้าเบิ่งได้ครับเด้อบัดนี้ก็สิเอาเครื่องทั้งหลายนี่ไปขั่วนะครับขั่วให้สุกขั่วให้หอมนะครับแล้วก็เอามาตำนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่เฮาเตรียมมีหยังแล้วเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะครับเนาะที่นี่ต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการขัวนะครับ ก็เป็นขั้นตอนในการขัวก็ติดไฟซะก่อน นะครับติดเตาแก๊ส ให้มันสีร้อนๆจักหน่อยแล้วก็จังเอาเครื่องทั้งหลายน่ะลงขัวนะครับ เป็นหยังคือสิจังขัวนะครับ ก็คือขัวให้มันหอมล่ะครับขัวให้มันสีสุกๆเนี่ยครับใส่ตะข่าเข้าไป ตะไคร่เข้าไปเนี่ยครับเฮ็ดจังซี่แหละครับเฮ็ดตามพ่อใหญ่อ้วนไปเรื่อยๆจังซี่นะครับเด้อ อันนี้ กระเทียม อันนี้หอมแดงครับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ ใบมะกรูดครับ ครบหมดล่ะที่นี่ก็ค่อยๆคั่วไป เดี๋ยวพอเพิ่นสุกๆแล้วเพิ่นสิหอมล่ะครับบัดนี้ นะครับคั่วไปเรื่อยๆ สูตรนี้ก็รสเด็ดบ่หยอกเด้ครับสูตรนี้ก็รสเด็ดบ่หยอก แซ่บเป็นตาหน่ายอยู่คือกัน นะครับเนี่ย หอมน่ากินครับ ไผได้กินสูตรนี้ล่ะก็บ่ลืมคือกันล่ะขึ้นฮอดพ่อใหญ่อ้วนเลยล่ะนะครับสูตรนี้ก็ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เนี่ยครับค่อยๆคั่วไปใจเย็นๆ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับหอมแล้วครับเริ่มมีกลิ่นแล้วครับ ได้กินบ่ครับอยู่ทางพุ่นครับทางบ้านได้กินบ่ครับ ได้กินบ่น้อนั่นผู้นั่งเฝ้านั่งเบิ่งอยู่นั่นได้กินบ่ครับ หอมแล้วเด้ครับเริ่มหอมแล้วเห็นไหม ครับคั่วไปเรื่อยๆครับ แป๊บเดียวครับบ่โดนหรอกครับ นี่ครับหลังจากที่เฮาคั่วไปสักพักหนึ่ง นะครับคั่วไปเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่มันก็สิเริ่มสุกแล้วล่ะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมอืมหอมจักหน่อยก็พอเด้ครับนี่ อีกนิดเดียวก็พอแล้ว นะครับ นิดเดียวก็พอแล้วนี่หอมแล้วครับเริ่มหอมคักแล้ว นี่แหละครับสูตรนี้คือต้องคั่ว อืม คั่วเครื่องทั้งหมดเลยเพราะว่า ถ้าเราไปตำแล้วเนี่ยมันสิหอมหอมแบบหอมแบบเป็นตะกินเลยเด้ครับหอมบักบ่เป็นธรรมดา หอมอย่างคัก เนี่ยครับจักหน้อยก็สิปิดแล้วครับเนี่ยปิดแก๊สได้เลยครับเนี่ย ปิดแก๊สได้แล้วก็รอให้มัน เย็นๆจักหน่อยครับเอาเอาโคกมาใส่บัดนี้ โอ้ย หอมแล้วหอมแล้วเอาโคกมาใส่ครับ ตักใส่โคกแล้วครับบัดนี้ตักใส่โคกแล้วก็ตำเลย ตำทั้งๆที่มันร้อนๆนี่แหละ เนี่ยครับตำใส่โคกเลยครับ เออตักใส่โคกเลยเนี่ยครับ เนี่ยครับพอแล้วล่ะครับ เนี่ยครับหลังจากใส่ครกแล้วผมก็สิตำให้เบิ่งครับตำตำให้แหลกๆได้ครับ เนี่ยครับตำ เนี่ยครับตำบ่โดนหรอกครับเพราะว่าเฮาขัวมาเนี่ยมันสิสุก มัน มันสุกแล้วมันก็เลยตำสีง่ายๆจักหน่อย ครับ ใส่เข้าไปโลดครับแก้วนี่ครับ พริกผงนี่เข้าไปเพราะว่าคันใส่เข้าไปแล้วมันสิตำง่ายครับ เดี๋ยวแต่มันแหลกง่าย นะครับตำไปเรื่อยๆครับตำไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวแหละครับคันได้ใส่พริกป่นเข้าไปแล้ว แป๊บเดียวก็ ละเอียดหมดแล้วครับ เนี่ยครับหลังจากเขาตำไปพักหนึ่งครับ มันก็สิละเอียดแล้วครับเห็นบ่ครับ เนี่ยเริ่มละเอียดแล้ว ที่ดีก็ใส่หยังอีกเนี่ยครับมะขามเปียกเนี่ย ใส่เข้าไปก็บ่ต้องใส่หลายดอกครับใส่จัก สูตรนี้ต้องใส่มะขามเปียกแล้วก็ตำครับ ตำปนกันไปดีละนะครับ หลังจากนั้นเรียบร้อยก็สำหรับพริกพริกป่นก็เบิ่งเอาเลยกันว่าผู้ใดมักเผ็ดมักบ่เผ็ดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่นี่ครับ ปลาร้านี่ครับที่เฮาสับไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ตำ ค่อยๆตำครับ ระวังกระเด็นเข้าตาด้วยครับเด้อ บ่ต้องฟ้าวดอกมันกระเด็นเข้าตาเนี่ยครับ เบิ่งค่อยๆเบิ่งไปเนี่ยบักพริกบ่พอเอาบักพริกบ่พอก็ใส่อีกจักหน่อยครับ เนี่ย ใส่ไป แล้วก็ใส่ เดี๋ยวครับใบมะกรูดครับแล้วก็ใส่ชูรสบ่ต้องใส่หลายเด้อครับใส่หน่อยเดียวพอครับแค่นี้ล่ะ บ่ต้องใส่หลาย ตำให้เข้ากันครับบัดนี้ก็ตำให้เข้ากันแค่ตำให้เข้ากันก็ ใส่ได้ล่ะครับหอมครับหอมบ่ครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านก็ดี ที่เบิ่งอยู่ตอนเนี้ยหอมบ่เนี่ยครับหอมหอมครับสูตรนี้เป็นตากิน เก็บได้โดนอีกเด้ครับเก็บได้โดน เก็บได้โดน เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วเด้ครับใส่ถ้วยเด้บัดนี้ อืมสิมึงจักหน่อยสักก่อน อืม นี่ครับถ้าเขาเฮ็ดครบสูตร เฮ็ดครบสูตรถูกสูตรนะครับบ่ต้องไปหยังหลายดอกครับ ตำให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่ได้เลย ครับมันครบสูตรล่ะเบิ่งเด้อครับผมสิตักใส่ถ้วยให้เบิ่ง แค่นี้แหละครับบ่มีหยังยากหรอกครับ นะครับ เนี่ยครับแล้วเหรอครับเห็นบ่ ปลาแดกบอง สูตรของพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่สองของพ่อใหญ่อ้วนแล้วก็ปลาแดกบองนี่ก็สิมีอีกหลายๆสูตรต่อๆไปนะครับ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายติดตามทาง YouTube ไปแล้วกันเดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนนี่สิเฮ็ด แต่ละสูตรแต่ละสูตรทยอยทยอยเข้าไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่ เฮ็ดนำแล้วก็นางเบิงนะครับขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่เฮ็ดนำแล้วก็นางเบิงนะครับขอขอบคุณ YouTube นะครับ ท่านทั้งหลาย ถ้าเฮ็ด แล้วแซ่บ ก็บอกคนต่อๆไปได้อครับเด้อก็บอกต่อๆไปให้คนเฮ็ดไปตามนี้ล่ะนะครับ บ่ได้หวงวิชาหยังนะครับเฮ็ดขายก็ได้แซ่บคือกัน สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณด้วยครับเด้อสวัสดีครับ